สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูรูปร่างน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับพบกับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลพิกัด 105 ปอนด์คู่ที่2ครับชิงแชมป์ว่างในรุ่น 105 ปอนด์สนามมวยช่อง7สีครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับพบกับอเล็กสิงห์มาวินพิกัด 105 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองครับเป็กปตททองทวีครับพบกับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพิกัด 112 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับพบกับฉลามดำนายกเอท่าสาราพิกัด 119 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปดูน้ำหนักเนื้อตัวรายการมวยไทย7สีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่กำลังมองหามวยพักยกครับแนะนำให้เป็นพักยก 2-4 ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติฝากถอนลดเร็วครับออกตัวบางทุนได้ร้อยละบาทนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าครับตามด้วย pk24 นะครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับพักยก 24 นะครับ แต่พอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับพบกับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลพิกัด 105 ปอนด์นะครับมุมแดงครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้ากุมารทองสันติอุบลครับ160 เซนติเมตรครับ22 ปีจากอุบลราชธานีนะครับยอดกุมารตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาครับประเภทตัวเล็กแต่ว่าอาวุธหนักแรงนะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมนะครับซ้อมไปที่รถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรีนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนยอดปัตตภีสิงห์จรุรัตน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 105 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 51 กิโลกรัมนะครับสำหรับทางของเจ้ายอดกุมารนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลครับ162 เซนติเมตรนักชกวัย 25 ปีจากอุบลราชธานีเช่นกันนะครับซุปเปอร์จิ๋วนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเป็นมวยขวานะประเภทจังหวะ2ครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาในก็มีล็อกลัดมัดตีครับประเภทนอกได้ในดีนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์บอลสกลนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยก3ครับให้กับ1สยามสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 105 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 52 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า 1 กิโลนะครับสำหรับทางของซูเปอร์จิ๋วนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเก่าด้วยกันทั้งคู่นะครับยอดกุมารนี่ก็เป็นมวยในรายการนะครับเป็นมวยขวาฝีมืออาวุธหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยตัวเล็กแต่ว่าอาวุธหนักแรงนะครับเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้ากุมารทองสันติอุบลเดิมนะครับเดิมทีนี่จะมีรายการชกกับเจ้าเยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะก็เป็นทางด้านของเจ้าเยี่ยมยุทธนะครับที่ไม่พร้อมนะครับแล้วก็แจ้งถอนออกไป นะครับก็เลยดึงเอาเจ้าซูเปอร์จิ๋วมาเข้าเวรแทนนะครับซูเปอร์จิ๋วนี่ก็เป็นมวยที่มาเสริมแทนนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นกันนะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทดักเตะดักแทงนอกได้ในดีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี้ไปสะดุดแพ้กับเจ้าหนึ่งสยามมานะครับแล้วก็หยุดไปหลายเดือนด้วยนะครับสำหรับทางของซูเปอร์จิ๋วนะครับก็ฝีมือกับฝีมือครับเก๋าเจอเก๋าเลยนะครับก็จะชกกันในพิกัด105 ปอนด์เท่ากันนะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับเป็นมวยในรายการนะผมดูว่าการเตรียมตัวน่าจะดีกว่านะครับฝีมือวงนอกก็ดูไม่ได้เสียเปรียบนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดศอกนี่ถือว่าหวังผลได้ตลอดนะครับทีต่อทีเนี่ยผมว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี่จะดูดีกว่านะครับซูเปอร์จิ๋วนี่หยุดไปหลายเดือนนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายนี่ผมชอบไปที่ยอดกุมารครับหนักแรงกว่านะครับแต่ท้ายวันนี้จะเอาชนะซูเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลไปได้นะครับเลทเปิดอยู่ที่ยอดกุมาร19นะครับออกชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตก่อนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น105 ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับพบกับอเล็กสิงห์มาวินพิกัด105 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับ169เซนติเมตรนักชกวัย15 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเพชร3ก็เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงขวางหน้าป้ายหน้านะหมัดศอกแรงสูงยาวเข่าดีนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับแรงปลายแข็งแกร่งครับสำหรับเจ้าเพชร3นะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยยิมนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับมนพระรามสิทธิ์เพชรดูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นการชิงแชมป์102 ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าก็เหยียบตาชั่งได้105 ปอนด์ทำพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็48 กิโลกรัมนะครับสำหรับฐานะของเพชร3นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นอเล็กสิงห์มาวินครับหรือว่าเจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับ165 เซนติเมตรนักชกวัย15 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับอเล็กนี่ก็ครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาฝีมือได้เขาได้นอกได้ในดีครับอาวุธหนักแรงเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับหน้าเสือแข็งโป๊กนะครับสำหรับทางของอเล็กนะครับล่าสุดชกไว้ครับก็ชนะน็อกยก2ครับเป็นนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่18 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 104.4 นะครับน้ำหนักขาดไป 0.6 เลยนะครับสำหรับเจ้าอเล็กนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็48 กิโลกรัมเท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น 105 ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีครับก็เป็นดาร์บี้แมตช์ประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับเพชร3นี่ประเภทสูงยาวนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมครับเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับสำหรับเจ้าเพชร3นะครับ ไฟล่าสุดชกกับเจ้ามนพระรามนี่ก็ถือว่าเป็นไฟดราม่าอีกไฟเลยนะครับวันนี้ก็ขยับเปลี่ยนขึ้นมา105นะครับในขณะที่อเล็กนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดครับประเภทอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนอกได้ในดีอาวุธนี่มีทุกลูกเลยนะครับชกได้ทั้งบูทั้งหมุนนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่านะสำหรับเจ้าอเล็กนะครับคู่นี้นี่ตอนแรกนี่คิดว่าอเล็กน่าจะรูปร่างเล็กกว่านะครับแต่ว่าพอดูรูปตอนเช้านี่รูปร่างไม่ได้ห่างกันเลยนะครับเก่งเจอเก่งครับสำหรับมวยคู่นี้นะเป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น105 ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับผมชอบไปที่เจ้าอเล็กสิงห์มาวินครับหรือเจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับเตะขวาต่อยขวาต่อยท้องต่อยหน้าวงในก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยในช่วงหลังนี่จะดูดีกว่านะครับอยู่ในทีมงานสิงห์มาวินนะครับมวยชิงแชมป์นี่ไม่ค่อยพลาดนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนี่หน้าเสือถือว่าดีมากนะครับผมชอบอเล็กสิงห์มาวินครับเก๋ากว่าครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับวันนี้จะเอาชนะเพชร3เพชรมวยไทยยิมไปได้นะครับเรทเปิดอยู่ที่อเล็ก5 4นะครับออกชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวินนะครับ คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับเป็กปตททองทวีครับพบกับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพิกัด112ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็กปตททองทวีครับ164เซนติเมตร20 ปีจากจังหวัดยโสธรนะครับเป็กนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทในเหนียวแน่นเลยนะครับประเภทกัวคอล็อกคอปั้มตีเด้งตีดันแทงครับเป็นมวยซ้ายนะครับหมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวล่าสุดนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับสำหรับธนาของเจ้าเป็กนะครับก็ซ้อมมาที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยก4ครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือมาได้นะครับเมื่อวันที่4สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้112ปอนด์ทำพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็54กิโลกรัมนะครับสำหรับธนาของเจ้าเป็กนะครับส่วนคู่ชกครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์98ครับ170เซนติเมตรครับ20 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับ ยอดบัวงามก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงในก็มีขวางแทงสู้ครับเก๋าเกมนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเจ้ายอดบัวงามนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยขนจัดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนกับเดชพิชัยนาวีอนามันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่23มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 112.4 ทำการลดหนักไป 0.4 นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็54กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆเท่ากันเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะครับซ้ายกับขวาครับสดนี่อยู่ที่เจ้าเป็กนะครับเก๋ากระดูกดีฝีมือดีเนี่ยก็ต้องที่ทางด้านของเจ้ายอดบัวงามนะครับรูปร่างจงโชคนี่อยู่ที่ทางด้านของยอดบัวงามน่าจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเป็กปตททองทวีครับตัวเล็กกว่านะครับแต่ผมดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี่จะดีกว่านะครับเปิดเกมเดินบทเดินเบียดนะครับยอดบัวงามเนี่ยดูว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับต้นๆฝีมืออาจจะไปก่อนครับแต่ว่าพอท้ายๆสภาพร่างกายความมั่นอกมั่นใจนะผมดูว่าเจ้าเป๊กในท้ายๆเขาจะดีกว่านะครับเลทเปิดเสมอยอดบัวงามครับผมออกรองครับไปที่เป๊กปตททองทวีครับร่างกายสดกว่าครับมีลูกดื้อมีลูกขยันนะครับวันนี้จะพลิกเอาชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกรองครับไปที่เป๊กปตททองทวีนะครับ คู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับพบกับฉลามดำนายกเอท่าสาราพิกัด119ปอนด์นะครับ มุมแดงครับเกาะเต่ากระเป๋าริงกี้ครับหรือว่าเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับ161เซนติเมตรครับ19 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเกาะเต่านี่ก็เป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมครับเป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงครับประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกบู๊ดุดันครับประเภทซ้ายนับหัวนอกครับเป็นมวยที่ชกสนุกนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยก3เดชเพชรมวยเด็ด789ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้120ปอนด์ครับทำการลดน้ำหนักไป1ปอนด์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็58กิโลกรัมนะครับสำหรับทางของเกาะเต่านะครับส่วนคู่ชกครับฉลามดำนายกเอท่าสาราครับ165เซนติเมตรนักชกวัย20 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฉลามดำนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับตั้งรับจับทางดักเตะดักถีบดักแทงสายหน้าเตะถีบสกัดครับฝีมือจัดจ้านรวดเร็วเลยนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนกับเพชรสยามจอพัทยาที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่31มีนาคมที่ผ่านมานะครับถือว่าหยุดไปนานนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 119.2 ครับทำการลดน้ำหนักไป 0.2 นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็58กิโลกรัมเท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวานะกอดเต๋านี่เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าร่างกายสดมากนะครับกำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับสำหรับเจ้ากอดเต่านะครับในขณะที่ฉลามดำก็วันนี้ก็มาเข้าเวรแทนนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดมวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นได้ดีนะครับเป็นมวยถอยเป็นมวยเชิงสูงอะนะครับจุกจิกจกจากนะครับช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็หยุดไปนานด้วยจังหวะฝีมือสมองมวยความเป็นมวยจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนี้จะเป็นรองนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำนะครับก็มวยคนละทรงคนละทางเลยนะครับฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ครับแน่นอนครับอยู่ที่ฉลามดำนะครับประเภทซ้ายหนักแรงเปิดเกมชนทะเลาะซ้ายนับขวาน็อกนี่ก็ต้องที่ทางด้านของเจ้ากอดเต่านะครับก็จะชกกันในพิกัด119ปอนด์เท่ากันนะครับรูปร่างช่วงชกนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ฉลามดำนายกเอท่าสาราครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยได้เปรียบครับ3ยกนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับถ้าไม่พลาดโดนกดนับกดนอกผมรู้ว่าหลักเหลี่ยมตัวสมองมวยสายตานี่จะดูดีกว่านะครับขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ไม่แลกไม่บวกแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือที่ดีกว่าครับเบียดเฉือนเอาชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ไปได้นะครับเกาะเต่าวันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมนะครับถ้ากดไม่นับไม่น็อกนี่ตามเหนือแน่นอนนะครับเลทเปิดฉลามดำ19ครับออกชอบไปที่ฉลามดำนายกเอท่าสลาครับวันนี้จะเบียดเฉือนเอาชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการออกชอบฉลามดำก่อนนะครับ มาทวนกันอีกครั้งหนึงครับคู่ที่1ครับชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับฝีมือครบเครื่องครับมีลูกหนักนะสภาพร่างกายสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะซูเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่ยอดกุมารนะครับคู่ที่2ครับชอบอเล็กสิงห์มาวินครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับสิงห์มาวินชกที่ช่องเจ็ดสีหน้าเสือแข็งโป๊กเลยนะครับวันนี้จะเอาชนะเพชร3เพชรมวยไทยยิมไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการออกชอบอเล็กสิงห์มาวินนะครับ คู่รองครับออกรองครับไปที่เป็กปตททองทวีครับร่างกายสดกว่าครับมีลูกดื้อมีลูกขยันนะครับท้ายๆครับวันนี้จะบดเบียดพลิกเอาชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกรองไปที่เป็กปตททองทวีนะครับและคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับชอบฉลามดำนายกเอท่าสาราครับฝีมือจัดจ้านครับจุกจิกชกยากนะครับวันนี้ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไวกว่ากิ๊กหนึ่งครับวันนี้จะเอาชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้แจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ